เก็บผักจ้า
ผักจ้าผัก
มาเก็บผักปังจ้า ผักปังสวยๆค่ะ ยอดอวบๆทั้งนั้นเลยนะคะ
อืม
ผักปังอร่อยๆนะคะ
แซ่บๆเลย
มาเก็บผักปังกันค่ะ
ไม่ไม่มีเลย ไม่มีหยดเลยมีแต่วัน
<laughs> อาวาเยอะมากเลย
ไม่มียอดเลย
เพราะว่ายอดเก็บหมดแล้ว
มีแต่วันทั้งนั้นเลย
ยอดแต่ก่อนนะอวบๆหนึ่ง อันนี้ก็อวบๆผักสวยใบก็สวยนะคะ
ก็ได้ตักเดียว
จิ้มน้ำพริกอร่อยมากเลยค่ะ
ให้เก็บหมดวะไม้หมดฮะ
<laughs> อาไมอาไมไม่เก็บหรอกอาไมอาไมไม่กินผัก
ใครเก็บหมดวะ
<laughs>
ฮะ
ฮะใครนะ
ใครเก็บ ใครเก็บมัด
อ๋อ
ใครเก็บหมด
อ๋อ
ฮะ เออเก็บมา
ดอกมันอร่อยเฮ้ย เม็ดมันอร่อยเฮ้ย